อันนี้เป็นบรรยากาศภายใน pit นะครับ งาน CBRTrophy นะครับของ Honda ที่ตอนนี้กำลัง เขาเรียกว่าชุลมุนเลยเพราะว่าไล่เปลี่ยนยางนะครับ จากยาง slick เป็นยางฝนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สนามช้างฝนตกมาซะงั้นนะครับสองวันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นวันซ้อมวัน qualify บอกเลยว่า แดดออกแบบร้อนมาเลย แต่อยู่ๆพอจะแข่งจริงปากทาง pit กำลังจะเปิด ฝนก็มาตกซะงั้นนะครับ นี่เปลี่ยนเป็นเป็นยาง rain เรียบร้อยละก็เอาไว้ลุยฝนแหละตามชื่อนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้กำลังชุลมุนเลยขออนุญาตยืนถ่ายห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ ให้ช่างเขาได้จัดการทำกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสุดวิสัยจริงๆ เพราะว่าแดดมันจ้าๆดีๆอยู่ๆฝนก็มาซะงั้นนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น สิบสอง คันที่ทางสื่อนะครับพี่ๆสื่อจะได้ขี่แข่งกันในสนามนะครับ มีทั้งสื่อมีทั้งอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ทุกคนบอกว่างงเลยเพราะว่าซ้อมซ้อมยาง slick ยางแบบแดดมาหมดนะครับ แล้วอยู่ๆฝนมาซะงั้นนะครับ ก็ อันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ โดยรถเนี่ยที่เราจะใช้กันวันนี้ก็คือจะเป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ที่มีระบบ E-Clutch นะครับ หรือ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ E-Clutch นะครับ E-Clutch คืออะไร จะมีเรื่องตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เหนี่ยวคลัตช์ให้อ่า คือเอาง่ายเราไม่ต้องกำคลัตช์เลย เราเอามือคลัตช์ออกเลยยังได้นะครับ ตัวรถนี่ออกแบบมาให้เราเอาเราไม่ต้องใช้ก้านคลัตช์นี้เลยก็ได้ มาถึงเราบิดสวิตช์กุญแจ on นะครับ สตาร์ทแล้วก็เตะเกียร์ได้เลย ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ รถไม่ดับด้วย แล้วก็บิดออกไปได้เลย มันไม่ได้ช่วยแค่ออกตัวอย่างเดียวทำหน้าที่ไม่ว่าจังหวะลดเกียร์เพิ่มเกียร์ หรือว่าเราขับเลียคลัตช์เนี่ยรถจะจัดการให้หมด คือเอาง่ายเหมือนเราไม่ต้องใช้คลัตช์เลยก็ได้ อ่า และนี่เขามีไว้ทำไม สังเกตว่าเขายังมีสายสลิงต่อมาอยู่ Honda เขาออกแบบมาดีตรงที่ว่าเผื่อคนที่อยากกลับไปนึกถึงวันวานเก่าๆอยากขับแบบ old school เราก็แค่กำคลัตช์หนึ่งที ลองใช้คลัตช์ไป รถจะกลับมาเป็นระบบ มีคลัตช์เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ซึ่งถ้าเราปล่อยไว้แป๊บนึง มันก็จะเข้าระบบ automatic แบบ e-clutch เหมือนเดิม นี่ก็คือสิ่งที่ผมว่ามันจะเป็น new norm ในอนาคตนะครับ เพราะว่า Big Bike เนี่ย มือใหม่ส่วนใหญ่เหนื่อยที่สุดยากที่สุดคือวันแรกที่ขี่นี่แหละ เพราะว่าออกตัวดับกันทุกคนนะครับ แต่พอมีเรื่องระบบ e-clutch เราไม่ต้องห่วงละ คนบางคนบอกโหไหนจะมาพะวงเรื่องน้ำหนัก Big Bike ไม่เคยขี่เรายังไม่ชิน ไหนจะการเลี้ยวรถที่ไม่เหมือนรถเล็ก การใช้เบรกที่ไม่เหมือนรถเล็ก ยังต้องมาพะวงเรื่องการใช้คลัตช์อีกอ่าแต่ตอนเนี้ยถ้ามีเรื่องตัวระบบ e-clutch เนี่ยปัญหานี้จะหายไป มันจะทำให้คนมือใหม่ขี่ง่ายขึ้น ซึ่งระบบเนี้ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับมือใหม่อย่างเดียวสำหรับคนที่มือตึงแล้ว แต่ต้องการโจทย์การขับสบายอ่ะนึกภาพไหมครับไม่ต้องมานั่งโฟกัสเรื่องไล่คลัตช์ใช้คลัตช์ใช้อะไรเลียคลัตช์หรือว่าจังหวะจอดติดไฟแดง ไม่ต้องมานั่งเข้าเกียร์ว่างไม่ต้องมานั่งกำคลัตช์สุดท้ายแล้วก็คือ e-clutch ตัวรถมันจัดการให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกดีกว่า นี่คือข้อดีนะครับ ของระบบ e-clutch นะ clutch